โอ้ลืมเอา เฮ้ยไม่ดู MacBook กลับมา โอ้ my god ฉันจะทำงานไงวะเนี่ย ฮัลโหล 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 เออ กดเปิดไฟไม่ได้เดี๋ยวนะ ชึบ โอเค เลิศเลยแหละ <laughs> ขอโทษที่สภาพเป็นแบบนี้นะทุกคน เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ผม ไม่ถึงจังไม่ได้เจอเลยวันนี้ Nammonn เห็นพี่จากข้างหลังอยู่นะ <laughs> ทุกคนคือ ขอโทษที่มาตอนนี้คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จร้อนจังไม่อาบน้ำเสร็จแล้วมาร้อนแบบนี้ ขำมวก อะไร ฉันเป็นพิกเลตนะ เธอขำฉันทำไมดู หน้าตานอนออกแต่น่ารัก ไม่ดีตรงไหนแป๊บนึงนะทำไมมันร้อนจังวะ ชุดนอนหวานมาก ผมรักจิงโจ้ครับ ครับผมเชื่อตั้งแต่เห็น member ทุกคนคือเพิ่งว่าง น้ำตาจะไหลทุกคนรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงนี้ อยากร้องไห้ หมูน้อย เออใช่ทุกคนชอบร้องเป็นที่เขาท้ายสาวที่เขาท้ายสาวแล้วมันก็ เป็นอย่าง <laughs> เพลงเลยน่ารักน่ารักที่สุดเลยค่ะว้าย พี่ของผมน่ารักจังเป็นไงบ้างคนอันนี้แฟนคลับซื้อให้น่ารักไหม ไม่รู้เลยแต่เราฟังครับ <laughs> เล่ามาพร้อมฟัง ไหวไหมระบายได้นะขำที่น่ารักไงไฮไฮคิดว่าร้องไห้ ใช่คือเหนื่อยมากเลยร้องไห้ไปแล้วกลุ่มหนึ่งเมื่อวานก็เลย คือวันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยเพิ่งมามันอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แค่ คงไม่ระบายอะไร <laughs> ระบายไม่น่าได้แต่วันพรุ่งนี้วันเกิดแนวแล้วทุกคนอีก3 นาทีเรามาแล้วเขาดาววันเกิดแนวกันเถอะ คอนเสิร์ตเก่งมากเลยแล้วก็ทำที่สวัสดีมากครับนี่จ้าดีงับดีฮับดีอะ <laughs> เหมาะสม ค่ะ จริงเหรอ ทำอะไรผมครับ เมื่อวานเต้นวันนี้ไปดูคนเต้นในคอนตอนกล้องโคซับน้ำมันสวยมากจริงเหรอก็แล้วก็ทำอัพปีสนุกดี ผมเป็นผู้ชมนะเจ้าเพลงก็แล้วก็เท่ากันในคอนเสิร์ตดีมากเลยนะเป็นวันล้อ เสียงเหมือนเป็นหวัดไหมคือจะบอกว่าเจ็บคอมากเลยทุกคน <laughs> คือตื่นมาวันนี้แล้วแบบว่าปวดตัวมากแล้วแบบเจ็บคอมากคือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าน่าจะไม่สบาย อีก น่าจะพรุ่งนี้มาลืออะไรเงี้ย ตื่นมาน่าจะแบบ พอตอนนี้กลืนน้ำลายแล้วรู้สึกแบบ คอเริ่มเจ็บละ <laughs> พรุ่งนี้มาไลฟ์ไหม พรุ่งนี้มีซ้อม แต่ว่าคิดว่ามาไลฟ์ได้ เพราะว่าน่าจะเลิกซ้อมเร็ว คิดว่าพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ แต่ว่าน่าจะไลฟ์ที่ห้องไข่มุก ใช่แล้ว ใช่ คือจริงๆตั้งใจจะมาไลฟ์อาทิตย์ที่แล้ว เพราะมันอยู่ในช่วงเช้าดิวใช่ไหม คือคิดว่าแบบในใจคือก็คุยกับเพื่อนว่า แบบแกรว่ามันดูน่าเกลียดไปไหม แบบแฟนคลับจองเอาไว้แล้วแบบไลฟ์ไปแค่ทีเดียว เหมือนแบบพอมีคนปาคุกกี้แล้วก็แบบหายไปเลยอะไรเงี้ย ก็บอกเพื่อนว่าแบบคุยกับเพื่อนว่าแบบมันดูน่าเกลียดไปไหม แต่ว่ามันหาวันไลฟ์ไม่ได้จริงๆ แบบจริงๆ แบบคือมันไม่ใช่ข้ออ้างนะทุกคน แต่แบบวันก่อนนู้นใช่ปะ คือแบบก่อนคอนเสิร์ตคือซ้อมแบบ คือตอนกลางคืนก็คือแบบว่าเลิกประมาณแบบ ตีอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ แบบดึกมากแบบข้ามวันแล้วอะ แล้วแบบวันนั้นก็คือตื่นมาเที่ยงแบบไม่ใช่ตื่นมาเที่ยงตื่นมาก่อนเที่ยงเพราะมีซ้อมตอนเที่ยง ก็คือซ้อมตอนเที่ยงถึงประมาณตีสอง ของวันคอน แล้วก็ตื่นมาแบบเช้ามากเพื่อที่จะแบบมาแต่งหน้าตื่นมา Nammonn แต่งหน้าประมาณทำผม9 โมงถึง10 โมงแล้วก็แต่งหน้า10 โมงถึง11 โมงแล้วก็นั่งรถ ใครวันนั้น Nammonn นั่งรถใครวะนั่งรถอาลีไปอาลีขับรถ แล้วแบบว่าแล้วคือมันเป็นอย่างเงี้ยคือคนแบบว่าก่อนเนี้ยแบบติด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 กันแล้วมันแบบ <gasps> แล้วมันหาเวลาไม่ได้จริงๆคือตั้งใจจะมาแล้วตอนแรกอะตารางมันว่างเว้ยทุกคนที่ลงมาว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์อะไรเงี้ยสุดท้ายคือมันไม่ว่าง <laughs> นอนหรืองีบใช่แล้วคือนอนแบบตี 5เงี้ย <laughs> คืออาบน้ำคิดภาพนอนในห้องกันประมาณ 4-5 คนอย่างเงี้ย4 คนชาคนมา 3-4 คนอะไรเงี้ยแล้วแบบก็อาบน้ำก็เลยแล้วก็นอน <coughs> นั่นแหละทุกคน แต่ว่าวันนั้นเหมือน ซ้อมเสร็จ แล้วก็ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยให้ไปเขาจะเข้าดาวไหมใกล้ละนี่มันน้องหมูนี่เขาจะโตสกอเลไอดูเลชิโอ วันช่วงนี้กลับไทยมาหรอดีใจมากดีใจไอจัง นั่น กลายเป็นเชิดคุกกี้ไปแล้วนักเชิดคุกกี้ <laughs> ใช่กลัวให้เราที่สะดวกรีแคปรูเมอร์ไหม คิดมากไม่เป็นไรคนไหนเข้าใจได้ไม่เป็นไรเลยครับทุกคนเข้าใจรู้สึกของขวัญให้พี่แนวพรุ่งนี้พี่อาสู้ๆเดี๋ยวสายสู้ๆนะซ้อมเสร็จวันเกิดรอ ซ้อมเสร็จวันเกิดหรอแนวมีสปอย จำเลยข้อเท้าเดือน11จิงโจ้เดือน2ถ้าได้คือต่อกันเลยให้ไว้นะครับเดือนสายขอให้โชคดีพรุ่งนี้ฮกยาอุ้มไปด้วยคอนเสิร์ตสนุกมากกับข้อเท้าดีสุดๆได้ดูย้อนหลังหรือยังยังเลยกำไรข้อเท้ากำลังรอให้พี่แนวอยู่เหมือนกันこんばんは配信でコンサートで見ましたとても良かったよ嬉しいありがとうดูกำไรดนตรีสดเลยเสียใจมากไปทำงานหรอแนวก็ไลฟ์อยู่จิงโจ้สนุกมาก Happy birthday to แนว ของขวัญวันเกิดแนวเท่ากับซื้อหวย <laughs> ว่าวันเกิดแนว จริงๆน้ำมนต์ซื้อของขวัญวันเกิดพี่แนวไว้ให้แล้วซื้อลิปสติกไว้ให้แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ให้แนวอีกทีหนึ่ง น้ำมนต์เต้นเก่งขึ้นเยอะเลยเต้นหลายเพลงด้วยเขาสนุกมาก แนว Happy birthday นะ Happy birthday to แนว Happy birthday to แนว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to แนวรักเจ้นะ <laughs> ชื่อไทยจิงโจ้แห่งความทรงจำใหม่ไม่ทุกคนคือเนื้อเพลงจิงโจ้มันไม่เกี่ยวกับความทรงจำเลยมันไม่น่ามีคำว่าความทรงจำอยู่ในเพลง อะโหลอะโหลใช่คือจะบอกว่า คือตอนนั้นก็แซวเว้ยแบบแซวแบบพี่ staff เลยใช่ป่ะเพราะเขาแบบเป็นคนเลือกเพลงมาคือเขาน่าจะเป่ายิงฉุบคือน้ำมนต์อะไม่อยู่เว้ยวันนั้นที่เขาเลือกเพลงกันอะคือรู้อีกทีนึงคืออาลีมันโทรมาบอกว่ารีบมาเร็วนี่คือโอกาสของเราในการเป็นเซมบัสึอะไรเงี้ยแบบว่ามันเป็นงานที่แกต้องชอบมากๆแน่นอนแบบว่าแกต้องมาเว้ยอะไรเงี้ยก็นี่ก็เลยแบบฮะนี่กำลังแบบกำลังไปอยู่แบบไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วทุกคนคิดภาพนะวันนั้นอะที่น้ำมนต์เล่าให้ฟังว่าไปเรียนสุดท้ายแล้วก็คือแทบไม่ได้เรียนเลยครูแบบมาช้าแบบว่าแบบเรียนแล้วก็ปล่อยเลิกเร็วที่แบบไม่น่ากลับจากนครนายกเลยคือแบบโอ้โหโคตรเสียใจสุดท้ายมาถึงคือเขาทำงานอันนี้กันซึ่งแบบแล้วฉันพลาดงานที่แบบ เป็นทางของฉันอะนึกออกป่ะทุกคนวันนั้นคือแบบ อยากกรี๊ดมากเลยค่ะเพื่อนโทรมาตามเว้ยมันโทรมาตามแล้วมันส่งมาให้แปลเพลงออนไลน์มันว่าอยากทำงานตอนแรกมีอะไรช่วยบอกนะเดี๋ยวกำลังรีบไปอาลีก็ส่งมา อยากทำงานออนไลน์ไหมก็เลยมาสิอะไรเงี้ยมันก็เลยส่งมาให้แปลเพลงจิงโจ้ให้นี่ก็เลยแปลจิงโจ้เป็นภาษาไทยส่งไปแล้วเหมือนแบบน่าจะพี่ลูกเกดหรือเปล่าไม่แน่ใจแบบว่าไปแปลดัดให้มันเป็นเนื้อแล้วก็น่าจะมีครูด้วยก็ไม่น่าจะมีเพื่อนคนอื่นด้วยแบบแปลให้มันเป็นเนื้อไทยแบบเนื้อร้องเพราะเราแปลแปะไปเฉยๆอะไรเงี้ย ใช่แล้วตอนแรกก็แซวเว้ยแบบว่าโหนี่แบบจะเอาจิงโจ้มากระโดดข้ามกำไลของฉันกำไลเดือน11เหรอจ้าอะไรเงี้ยทำกับ staff ตลกดีใช่แบบตลกมาก เห็นว่าเครื่องหายใจอาการรู้เลยว่าญี่ปุ่นแน่ๆめっちゃ楽しかった。ありがとう富士山อยากได้จิงโจ้ที่ผมจริงใจ ก็ว่าไม่เห็นน้ำมนต์เลยใช่ทุกคนมันก็เลยจะไม่เห็นน้ำมนต์ถ้าจิงโจ้เดือน12หรือจิงโจ้แห่งความทรงจำอาจจะเป็น จิงโจ้ในเดือนธันวาอะไรแบบนี้คือเนื้อเพลงมันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยทุกคนเนื้อเพลงมันเป็นแบบ เหมือนแบบเป็นเพลงรักอะจิงโจ้อะนั่นแหละเพราะมันจะมีท่าแบบ อะไรคิมิวะซึเบติกะมาโมริไตแบบว่าอยากปกป้องเธออะไรเงี้ยแล้วก็ซาโมกานีนะคังการูแล้วก็อะไรวะฟูตาลีโนไทองกะโคโตบะอิโจนิอาอิโอซูตาเอหรือแบบส่งความรักให้เธอนะท่านี้อะไรอย่างงี้ อยากให้น้องจิงโจ้โดนชูสจริงทุกคนพูดได้ใช่ฉันไม่ชอบกับเธอดีไอเดลิชิกาตายโอ้ดีใจเดือจังถือว่าช่วย ที่ความเป็นออนไลน์ครับจิงโจ้ที่กอดให้ความอบอุ่นใช่เจ้าสมบูรณ์และเขาทำเพลงรักน้ำมนต์ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวจะไปละอ่าน top fan ก่อนนะขอบคุณพี่จ้าขอบคุณ เมื่อกี้จำได้มันมี daddy ด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณเก๋อ่านคำขอบคุณพี่แม่ขอบคุณพี่มดเขียขอบคุณคุณมินฮอก็ขอบคุณคุณเก๋นะครับผมที่ปาคุกกี้มาเมื่อกี้นี้ แล้วก็จะพูดอะไรอีกนะ แล้วก็ center ดีไหมทุกคนโอ้ยขอบคุณคุณหมอเจด้วยครับ center รู้สึกว่า center เข้ากับเพลงเรามากๆอะไรอย่างงี้ดีใจน้องบรายของเรานะคะได้เป็น center จิงโจ้แต่ทุกคนรู้ไหมจริงๆแล้วนะมนนะชอบเพลงซาซามิยุกิ <laughs> คือตอนมาถึงอะแล้วเห็นเพลงแล้วก็แบบทำไมไม่เลือกซาซามิอะไรเงี้ยแบบเพื่อนบอกว่าตอนแรกเรื่องอื่นแต่ว่าเหมือนเล่นเกมแพ้อะไร feel นี้นั่นแหละเจ้าเดือน12 Nammonn นางว่านอนเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายใช่ <laughs> นั่นแหละทุกคนจริงๆอะชอบซาซาเมยุกิมากแล้วมันเข้ากับเข้าเจ้ากับนานามากเว้ยทุกคนคือแบบมันโคตรจะเข้าอ่านงกปะน้องบายดีมากครับจริงชอบเพลงหรือชอบนะไม่คือ Nammonn อะชอบเพลงซาซาเมยุกิอยู่แล้วแต่แรกตอนที่เพื่อนส่งลิงก์มาใช่ว่ามันมีเพลงตามนี้แล้วตอนแรกแบบได้จิงโจ้นี่ก็แบบมันมีเพลงนี้อยู่ในจักรวาลด้วยหรอแบบจูนิกัสสึโนะแคนการูเนี่ยนะอะไรเงี้ยก็เลยพอไปดูก็อ๋อน่ารักดีของ SKE โอ้โหแบบทรงไม่เลยแต่ว่าเลยเต้นแล้วเหนื่อยมากอะไรอย่างงี้ นิชุนใช่ชอบเหมือนกันเพลงดีโคตรวีกับพี่เป้งอยู่ เข้ากับน้องแพทใช่ทุกคนเอาจริงปะตอนแรกที่แบบเปิดมาใช่ปะแล้วก็แบบหุ้ยซาซาเมยุกิคือ Nammonn อะชอบอยู่แล้วแต่ไม่เคยดู perf เว้ยพอไปดู perf แล้วยิ่งชอบอะไรเงี้ยแล้วพอแบบมันเต้นแล้วมันแบบเท่มากสิ่งที่ขึ้นมาในหัวครั้งแรกคือโคตรเหมาะกับน้องแพทเลยอย่างเงี้ยแล้วพอแบบไปถึงอะก็ถามว่าใครอยู่กลุ่มไหนบ้างแล้วพอรู้ว่าแบบเอ้าแพทอยู่เพลงนี้เฮ้ยคือเข้ามากแบบวันนั้นยังชมแบบยังคุยกับน้องอยู่ใช่ปะอุ้ยแบบอันนี้เข้ากับแพทมากเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบมิชาก็อยู่คือแบบกลุ่มนั้นคืออะไรทุกอย่างเหวี่ยงโลกไปให้แบบกลุ่มนั้นคือ perfect มากนี่ชอบซาซาเมะมากจริงๆแต่คือหนึ่งอย่างคือมิยาไปทำอะไรตรงนั้นลูก <laughs> แต่จริงๆเพลงนี้เหมาะกับเกตมากเลยทุกคนไอเกตมันชอบเป็นคนคืออันนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อยเพราะจะไปแล้วเกตมันแบบว่าเป็นคนเต้นแข็งแรงไม่ได้ตัวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าซาซาเมยุกิเนี่ยเหมาะกับเกตมากแต่คือนิยาอาจจะยังนิยาอาจจะต้องอยู่จิงโจ้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นึกออกไหม นั่นแหละทุกคนออลีทีมเคใช่คือมันทีมเคไงทุกคนออกนึกออกปะคือถ้าสมมติทีมเคอยู่ BNK นี่โหแบบเราจะรู้เลยนะคะใครเป็นกัปตันทีมเคเคคิตตี้น้องชาไม่ใช่ โหใช่ทุกคนนั่นแหละช่วงเลยใช่คือทุกคนมันเหมาะแบบเหมาะมากๆจริงๆเว้ยคือมันโคตรเหมาะอะนึกออกปะแบบขวัญอยู่กลุ่มนี้ด้วยป่ะไม่แน่ใจคือรู้สึกว่าทำไมมันเหมาะแบบโคตรแบบโคตรจะเหมาะคือชอบมากนะคะแต่อยู่จิงโจ้แต่จิงโจ้ก็ชอบคืออยากชนะแต่อยากให้เพลงนั้นแปลไทยเหมือนกันคือตอนนี้แบบ <laughs> มากอะทุกคนนั่นแหละ นั่นแหละทุกคนไปแล้ว บ๊ายบายไปแล้ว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  ขอบคุณมากไว้พรุ่งนี้จะมาไลฟ์ใหม่แล้วก็มามอใหม่อีกทีหนึ่งบ๊ายบายลาก่อน